แหบแหบยังบัดนี้
Happy birthday to you.
อิหยังก็บี้
Happy birthday to you.
อิหยังเกาะ
Happy birthday to you.
แหบยังเกาะ
Happy birthday to you.
ซาซาดู happy ยังเกาะ
Happy birthday to you.
เรียบร้อยพี่น้องครับกับหมูหันมือนี่
อ้าย
ไม่หยัง
เรียบร้อยจังได
ไม่หยัง
เขาสั่งมากินได้อ้ายเขาบ่ได้เฮ็ดเอง
บ่ ตี
มันเรียบร้อยจังได
จักแล้ว เห็นมันแล้วปุ๊บเขาว่ามันเรียบร้อยเขาก็สั่งเรียบร้อยพอดีครับ เรียบร้อยพี่น้องครับผมกับหมูหัน
ครับผม หมูหันหนังกรอบๆครับ
สวัสดีป๋างาครับผม สวัสดีอาจารย์ป่องและก็สวัสดีผอบี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาบรรยากาศย่ามคำคำโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ครับกับเมนูง่ายๆนะครับผมสั่งหมูหันจากน้องไซลาบาสใหญ่นะครับบาสใหญ่นะครับเจ้าของรีสอร์ทนะครับผมนะครับนะอ่ะพี่น้องครับมาพี่น้องครับแซ่บๆกันว่ากับหมูหันสูตรบาสใหญ่ครับผมพี่น้องต้องการมวลทั้งบางคนติดต่อบาสใหญ่ได้พี่น้องเด้อนะครับรีสอร์ทมันก็คือ
แม่นครับ พาฝันรีสอร์ท
พาฝันรีสอร์ท
ครับผม
นะครับผมนะเอาจวดจวดจัดปองใช้ได้มันกรอบอีหลีบ่สมสายาบ่ขอ
กบกบ
เออเอาเอาเข้ามาเข้ามามากันเออนะครับผมพี่น้องครับ โอ้โหมือจันปองครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดไปโดนเตือแล้วพี่น้องนี่
ครับ
นะครับประมาณ2 ชั่วโมงล่ะนะฮะบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาพี่น้องครับมากินน้ำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมนะฮะ FC เฮาตุงบอลพี่น้องครับอาจารย์ปองกำลังสิปากอื้อหือฟังเสียงครับ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงฟังเสียง
โอ้ย
ไผละตด
บี้ป่ะ
ให้ฟังเสียงหมูกรอบบ่แม่นเสียงตูดผู้ใดได้ไปตูดโอ้ย
เอา โอ้ยมันไปขี่ซะดิให้จะตดดูป่ะนี่
โอ้ย
โอ้ยเย้
พ่อพ่อพ่อ
ปวดขี้
พ่อครับปวดขี้พ่อ
ฮะเอาอิหยังบัดนี้
ปวดขี้
ส่งสัญญาณมาสอง
ปวดขี้
อ่ะ
โอ้ยก็ไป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 ขี่มันแล้ว
ส่งสัญญาณสองเทื่อปวดจีวะ
บ่ได้แหลกก็พอดอกงานนี่เดี๋ยวได้ปวดขี้จัดปองเฝ้ากินเฝ้าแล้ว
ครับ ครับ
มันกินแต่ขี้แล้วก็คือ
เมื่อ
เมื่อตัวบ่ได้จงไว้เผลอได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ใส่พองาซิมึงดูอันนั้นก็กรอบๆนั่นเอามันก็ปาดมาขาดเนี่ยอื้อหือมันสุกไปหรือท่าสีเอาอย่างมันก็แดงคักเลยอย่างนี้อื้อหืออันนี้สูตรเฮียโทนี่นะครับผมพ่อเอาบองยำกรอบๆบองหนังให้บองดูแสงส่วนให้กรอบๆนะ
นี่แหละโอ้
เออนะครับนี่คือน้ำจิ้มแถมมานะพี่น้องครับหมูตัวนี้ราคา 1,000 บาทนะพี่น้องเด้อนะครับผมหันให้พร้อมครับผมฟังผมนะครับยำฟังเสียงยำ โอ้ย มันก็บ่กรอบแล้ว
ไม่ยังไง
คนมันมีแข้วยำเนาะ
โอ้
อันนี้มีแต่เหงือกกับเหงือกตำกันอาจารย์ป่อง
ฮะ
เจ้าดูผู้มีแข้วยำ
เอาไป
เออ
มันเป็นหมูบ่กรอบกรอบอยู่ตัวนี้
อื้อหือ ฟังเสียงพี่น้องครับ ฟังเสียงเจ้าป่องยำ ผู้คนมีแข้วมานี่ นี่มันจังแม่น อันนี้ฟังเสียงอย่างหยวบหยวบอยู่
โอ้ มันบ่มีแข้ว
แข้วเหงือกกับเหงือกตำกัน เหงือกกับเหงือกตำกันนะครับผม
ครับ
อื้อหือ โอ้ย มาพี่น้องครับ มากินนำกันครับ บรรยากาศ
มาเลยครับ เอฟซีทุกคนครับ กินหมูหันนำกันครับ
ครับผม กรอบดีบ่จารย์
กรอบดีครับ
พอ เจ้าก็ยำกรอบๆให้ลูกเต้าเบิ่งแหน่ ให้สม
มันบ่มีแข้วไอ้
ใส่แข้ว
เอาลองมึงอีกเทื่อนึงมั้งครับพ่อ
เออ
เอาอีกเทื่อนึง
เฮ้ย เอาแต่หนังให้เรา เอาแต่หนังให้เรา
เอาแต่หนังนะครับ
เออ บ่รู้มัน
ยำได้บ่หรอก
เอาได้
นี่ เนาะ พ่อ นี่
นี่
เอาแต่เบิ่ง เอาแต่หนังกรอบๆนี่ เอาเบิ่ง
อุ้ย กรอบๆพี่น้องครับ เอา ยำลูกพ่อ เออ
กรอบอยู่ กรอบอยู่
นะครับ
เอาพ่อ เอาอีก
ผู้ปาดคือบ่กินหรอ
กินอยู่ครับ
ฮะ
กินอยู่ครับ
ผู้ปาดก็กินได้เด้
อย่าเพิ่ง ไอ้เอาบ่ สักก่อนแค่คำนะ
บ่ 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 ไอ้บ่ค่อยอยากกินดอก ย่านอ้วน
บ่ทัน บ่ทัน บ่ทัน
บ่ทันติ แซ่บพี่น้อง อื้อหือ มือเนี่ยคือปุ้ย
กับมือ
มันสุกบ่ละเฮียจังนี่
ฮะ
ฮะ นี่หยังละบาดนี่ มึงจะมาแหบน้ำแม่มึงแหบแหบแหบยังบาดนี่
Happy birthday to you.
อิหยังเกาะบี้
Happy birthday to you.
อิหยังเกาะ
Happy birthday to you.
แฮปหยังเกาะ
Happy birthday to you.
ซ่าๆดู แฮปปี้หยังเกาะ
Happy birthday to you.
บ่แม่นแฮปปี้เบิร์ธเดย์เด้อลูก บ่แม่นเดทได้ เดย์ เดย์
เดย์ เดย์วะ
Happy birthday to you บ่แม่นแฮปปี้เบิร์ธเดย์ มึงจะมาเดทสมอเล็ก มึงจะตายแล้ว แฮปปี้ตายสมอ เดทสมอ <laughs> เออ Happy birthday to you บ่แม่นแฮปปี้เบิร์ธเดย์
ครับผม
เดทได้ๆ มันตาย
โอเค
เออ เอ้า มันเกิดพญางาซะบ่
บ่แม่นพ่อ
มันเกิดพ่อเฮลผมสิ
บ่แม่น
กูเกิด 14 ธันวาคม ผมได้เอา 14 December ที่ my birthday
พ่อ
มันเกิดบี้บ่ ป๊าด เอ้า เจ้าเกิดกันยาดิ เหรอ
เกิดจารป่อง
มันเกิดไผเกาะ
เกิดจารป่อง
เอา มันเกิดเจ้าซะบ่
แม่นครับ
เอาแห้งมึงเอ้ย
ฮะ แห้งนั่นยิก
มันเกิดเจ้าลิสวะพี่
ครับผม
ป๊าด พี่น้องครับ วันนี้วันเกิดอาจารย์ป่องครับ
ครับ
เราในนามทีมงานเพชรถุงปุ๋ย มานั่งใช่ไหมลูก เออ นะครับ พี่น้องครับ วันเกิดอาจารย์ป่องครับ อาจารย์ป่องเกิดวันที่
ครับ
25 ตุลาคม แต่วันนี้ 24 เราต้องเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะจัดงานวันเกิดน้องชายอาจารย์ป่อง จะเดินทางกลับอุบลด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
บางลาสิไปยังก่อน สิไปสีเขาบ่ที่
ไปเกี่ยวครับ รถเกี่ยวเขาครับ
ขับรถเกี่ยวเขา
ครับ
อือหื พี่น้องครับ อาจารย์ป่อง ยับเข้ามาใกล้กันลูก กล้องเฮาบ่กว้าง อาจารย์ป่องสิกลับลงมาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องครับ
ครับ
นะครับ หลังจากวันที่ 25 25 นะอาจารย์ป่องเนาะ
ครับ
26 27 เฮาอยู่อุบล เอ้ย เฮาอยู่ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ
ซ้อมเพื่อเตรียมสตรีมไลฟ์สด
ครับ
นะครับ ตลกเฮาทีมงานนะครับ ว่าจะย้ายเตือนนะครับ ไอ้ไฟ อัน อบต. ไฟ
ครับ
นะครับ อันหลักการหลายๆ คนศิลปินที่ห้องพนาเน้นหน่อยที่ท่านก้อม
ครับ
พ่อใหญ่เพิง พ่อใหญ่เชิด ชัชวาล
ครับ
นะครับผม อ่ะ วันนี้วันเกิดพี่ป๋องก็ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
to you
ไผสิเป่านี่ เอ้า เทียนเนี่ยสามารถจำแล้วเสียงสามารถสูงลงแห้งระบาดนี่ เอาขึ้นไปตัวนั้น
เอาขึ้น เอา อุ้ย คือลง
อ้าว บ่เป็นหยังหรอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นะครับ วันนี้วันเกิดอาจารย์ป๋อง เราอธิษฐานเอาเด้อ มีความสุขหลายน้อง
สิ่งดีๆ ลูก
เออ พ่ออธิษฐานให้ลูกแม่
เอาจะได้นะ ก็นึกเอา เมียก็อธิษฐานเอา
จะเมาหมูสอพ่อ มาลิ้นพันแต่บาดนี่
เมาหมูแล้วพ่อ
โอ้ย
ลิ้นพันล่ะ
เออ วันเกิดพี่ป๋องนะครับ เอาไมค์ผม ไมค์ผม ไมค์ผมเด้อ ไมค์ผมลงกินอะ
ผมเห็นเดือน
เออ เอา มีความสุขหลายบักละ
ครับผม
เออ นี่ละ อ้ายก็ได้หันหมาสู่กินนี่ละ
เออ อยู่ดีมีแฮง
เฮ้ย บ่แม่นหมา หมู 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 โอ้ หมามีเขาพร้อมกิน งัวตัวหัน เออ เอา มีความสุขอะไรจะได้นั่งคิดเอาหลายไงเรา
ครับ
เออ ฟ้าวไปเกี่ยวข้าวแล้วฟ้าวมา
ครับผม
ตายละบาด อาจารย์ป๋องว่าอยู่ไผเสียกับแกล้ม ไผสิเมนูบาดนี้ มันยากแล้ว บ่เฮ็ดแล้ว ข่อยก็ซื้อเป็นถุงมานั่งกิน คือจังบ่าวเฒ่าแล้วกินในโลด เฮ็ดยังไงกินรวบๆๆ กันแล้วตัว <laughs> เออ เฮ็ดบ่เป็นแต่ก็สิพยายามเฮ็ดให้กินบี้
เป่าเค้ก
สิได้เฮาสองคนเด้กับพญางาเด้ กับผู้จัดการเด้
โอ้
เออ ไผได้เฮ็ดกับข้าวบัดนี้ บี้กับพญางา พญางาต่อไป อาจารย์ป๋องก็อยู่พญางาเฮ็ดกับข้าวเด้อ ทุกวัน ทุกเมนู พญางาเฮ็ดผมสิเว้า ผอ.บี้ซิม คือเก่า ให้พญางาทำนี่แทนอาจารย์ป๋อง เข้าใจบ่พ่อ เข้าใจอยู่ ผมยังอื้อคอยหลาย เออ เอาดับซะบัด บ่ได้เป่าซ้ำ Happy birthday to you แทด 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 ตุ้ม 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 โอ้ย หนอนาง หนอนาง เสียงคนฮ้อง ฮ้อแซวกันม่วนห้องงานวันเกิดเด้
โอ้ ห้องงาน
เออ เอา ใครสิกินเค้กนี่
ฮะ
บ่กล้ากินดอก
เป็นหยัง
ขี้เดียด
นั่งออกเกียร์ใคร
8 มื้อแล้วเมื่อกี้ไปภูเรือเขาก็กลับมาตัวนี้
ใครพ่อบ่
ก็อาจารย์ปองนี่เด้
อย่าลืม
ก็ได้สีเขียวอีกอย่าง
อย่าลืมมายาสีฟันเบิดนะพี่ บ่ทันได้แปรงฟันเท่าทุกมื้อ
อากาศมันก็หนาวเนาะ
ครับ อากาศหนาวอีก
ครับผม นะครับ อ้าว มีความสุขแล้วล่ะ ครับ บ่มีหยังดอก บ่มีเซอร์ไพรส์อยากยิ่งใหญ่ดอก
ครับ
มีให้น้องนุ่งกินจังซี่ละ ง่ายๆนะ เลี้ยงส่งอาจารย์ปองหมูหัน
บ่ต้องจัดหยังยิ่งใหญ่หรอกครับ เอาแบบธรรมชาติบ้านๆ
ครับ
เฮานี่แหละครับ ก็คือความฮักความ
นะครับ แต่ว่าต้องฟ้าวกลับมาเด้
ครับ กลับมาแน่นอน
14 ธันวาวันเกิดพี่นะ เราจัดทุ่งนา เราอย่าลืมมาติดตั้งไฟเหมือนเดิมเหมือนปีกายนะ
เอาหม่องเก่าบ่ครับ
หม่องเก่าดิ โฮมคอย มาโคคอยเนี่ย หม่องเก่าเฮานี่ เออ
โฮมคอยคอยเธอ
แม่นนะครับ สิได้จัดฟงจัดไฟฟ้าวมาเด้อ
ครับ
เออ เอา โอเค เอา วางเค้กบักละ
ครับผม
อย่าใกล้พ่อพี่หลาย
แม่นบ่
มันนี่ตัวกินของหวานนี่อาพูดนี่
โอ้ย
เอากินกินกิน ปาดหมาให้พ่อบีนะ
พ่อ หมู หมูไม่หมา
บ่
มา มา
แซ่บๆนะครับพี่น้องครับ มีความสุขมากอาจารย์ป่องนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวอาจจะลงมาส่ง
ครับผม
มื้อนี้ 24 เนาะ แต่พรุ่งนี้ 25 26 27 เราอยู่ร้อยเอ็ด ไปซ้อมตลกเพื่อที่จะไลฟ์สดพี่น้องครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องให้นะพี่น้องเด้อนะครับ 27 ไลฟ์สดครับผม 24 25 26 นี่คือซ้อมนะครับ แล้วก็ 28 ลงไปส่งอุบลครับผม อาจารย์ป่องอุบลครับผม
ครับ
29 ตีกลับมานะครับ มีภารกิจด่วนนะครับผม ต้องไปตรวจสุขภาพนะครับผมนะครับ พี่น้องครับผม ทางโรงพยาบาลสกลนครนะครับ นะครับ แซ่บๆกัน ไอ้พ่อบี้ ยำมึงดูลูก
ยัง
เออ เอาชิมมึงลูก ชิมมึง
ยังไม่จบ
มึงยำหำหมูติมันคือบ่กรอบ
ดังกรอบกรอบกรอบ
เออ นะครับ แซ่บๆแล้วกันพี่น้อง
กรอบกรอบ
พี่น้องครับ เบิ่งสีสันครับ อื้อหือ คักหลายนะครับ ปลางา เพราะงามันอิ่มเลยติ ผู้เดียวซีกหนึ่งล่ะ
เป็นไงพ่อ อยู่แล้วป่ะ
ครับ ข้างนี่มันก็ค่อยย่านลง ย่านลง
โอ้
เออ กินเวลากิน เออ นะครับผม แซ่บๆนะครับ
แต่หมูเนาะ ช่วงนี้เนาะ
อื้อหือ แซ่บบ่ลูก เอิ้นแฟนคลับแม่ เอิ้นลูกสาวจะได้พ่อ
อ๋อเอ้ย
เออ
จอยเอ้ย
เออ
มากินนำพ่อลูกมากินนำพ่อ
ครับผม พี่ลำเทียนแน่นะครับ พี่สมใจ อาเคียนจากฝรั่งเศส พี่น้องป้องปาย เอฟซีทุกมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มากินนำกันครับผม
เอฟซีทั้งหลายก็มากินนำพ่อ
เพราะยังไง อาจารย์ป่องกำแล้วขอเมนูหนึ่งเลยเด้อครับ ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบเนี่ย
ได้ ได้ลูก
เพราะว่าหน้าไหนเอฟซีบ่เห็น พ่อ ต่อไปพ่อมีหน้าที่คิดแต่ละมื้อว่าเฮ็ดเมนูหยังแล้วพ่อเด้อ ให้บอกผม ผู้จัดการจะเข้าไปซื้อของ ผมก็จะได้นอนคิดมุกคิดคอนเทนต์นะพ่อเด้อ เพราะว่าอาจารย์ป่องบ่อยู่แล้ว ผอ.บีบ่ได้ไปโรงเรียนช่วงนี้ก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว <laughs> เจ๊ก็พร้อม อ่ะ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้วันเกิดอาจารย์ป่อง อ้ายก็แนะนำของพี่ชายก็ให้น้องมีความสุขหลายครับ คิดสิ่งไหนสมความมุ่งปรารถนา ฟ้าเกี่ยวขอฟ้าแล้วฟ้าเกิดมานะครับ ถ้าพี่น้องเอฟซีคิดฮอด โทรเข้ามาหาอ้ายนะครับเด้อ
ครับผม
บ่ยากดอก ผู้จัดการอยู่ อ้ายพารถขับรถไปเมืองก็ได้ บ่ได้ซีเรียส
กิ้งเดียวไปฮอดตัว
ครับผม
ครับ
เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถ่ายคลิปอาจารย์ป่องเกี่ยวข้าวนำจังเหมือนพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้กันย่างหมอ หมู
ย่างหมู
กระทงสิ
หมูหันครับ
อำลาพาจากแฟนคลับแค่นี้ สุดท้ายขอคำว่า Happy Birthday to you อาจารย์ป่อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่ตอนนี้ล่ะ เมื่อนั้นกินหมูอยู่ อ้ายนะครับ
อ้าย เอ้ย ของอ้ายทั้งเบิดเลยเนี่ย
บ่ เอาบ่กินเด้
อ้ายบ่กิน ไม่หยัง
เรียกตัวหมูเจ้าของ
โอ้ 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 มันบ่กินหมูอีกคันเอง
แม่น
โอ้ย